สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกับพี่น้ำพี่ชัดเหมือนเดิม พี่น้ำพี่ชัดช่องเก้าจีจุงนะคะ หรือว่าบ้านรองเท้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รองเท้าผ้าใบมือสองพี่ชัดพี่น้ำ ตอนนี้ก็ของเข้าปกติแล้วนะ ช่วงโควิดเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ของเริ่มเข้าแล้ว เริ่มทยอยเข้าทุกวันแล้วนะ ร้านเราเปิดปกตินะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลคัดได้เหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่น้ำจะมาให้ดูรูปแบบรองเท้าค่ะ ที่ร้านเรามีขายนะ ส่งคู่ละร้อยห้าสิบบาท ขั้นต่ำสี่สิบห้าสิบคู่ขึ้นไปนะคะคู่ละร้อยห้าสิบบาทคัดได้ด้วยตัวเองเลยวิดีโอคอลต่างจังหวัดนะวิดีโอคอลได้ทางไลน์ค่ะ เลือก ทางไลน์ได้เลยนะ ถ้าร้อยคู่ขึ้นไปราคาส่งก็จะอยู่ที่คู่ละร้อยสี่สิบนะคะ เบอร์โทรพี่ชัดอ่าสนใจสินค้าหรือว่าเห็นคลิปนี้คลิปนี้ไปเด้งตรงไหนอะไรยังไงก็สนใจก็โทรสอบถามได้เลยเบอร์พี่ชัดศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปดนะคะเบอร์พี่ชัดศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปดเบอร์พี่น้ำก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้าค่ะเบอร์พี่น้ำนะศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้าอ่ะโอเค รองเท้าที่เข้ามันก็เป็นแบรนด์เนมแบรนด์เนมล้วน ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มาตรฐานปกติ มีปนคะรูปแบบคะยี่ห้อ หลากหลายรูปแบบหลากหลายยี่ห้อตอนนี้ของเริ่มเข้าแล้วนะตอนนี้ของทยอยเข้าเริ่มเข้าทุกวันค่ะพี่น้ำก็จะให้ดูรูปแบบว่าที่ร้านเรามีขายแบบนี้ใครถูกใจแบบไหนนะก็เลือกได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า ถูกใจตรงสเปคใครอะไรเงี้ยตามรูปแบบที่ร้านเรามีก็ โทรได้ค่ะโทรเบอร์ตรงเลยมันจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ โทรสอบถามได้เลย เนี่ยของก็ทยอยเข้าร้านก็เปิดปกตินะ ของก็จะเข้า แล้วก็รูปแบบก็จะเยอะแยะมากมาย อ่ะ ตากล้องดูเลยลูก เห็นไหม ยี่ห้อหลักๆ ช่วงโควิดร้านก็ยังเปิดเหมือนเดิม ปกติไซส์ปกติมาตรฐานทั่วไป มีตั้งแต่ไซส์ผู้หญิงไซส์ผู้ชาย ทรงผ้าใส่เที่ยวลำลองมีครบหมด ถ้าถ่าย เออเดินเดินถ่ายแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูนะ รูปแบบก็จะประมาณนี้เลย อ่ะพี่ชัดมานี้ สวยๆนะคะ สภาพดีๆ ขายงานคัดอย่างเดียวร้านพี่ชัชพี่น้ำนะคะ ขั้นต่ำก็ สี่สิบห้าสิบ คู่เลย ก็จะได้ราคาส่งคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขั้นต่ำ สี่สิบถึงห้าสิบ คู่นะคะ แต่ถ้าใครคัดได้ร้อยคู่ขึ้นไปอย่างเงี้ยราคาส่งก็จะอยู่ที่คู่ละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวค่ะ มีเวลาคัดก็เป็นเพื่อนกันในไลน์แล้วก็คัดได้เลยนะคะ ยี่ห้อก็จะหลากหลายออกไปเป็นแบรนด์เนมล้วนหมดเลยนะ แบรนด์เนมทั้งหมดนะคะ หลากหลายยี่ห้อเลย Converse ก็มี สนใจรองเท้านะคะ โทรสอบถามพี่ชัดกับพี่น้ำได้เลยเบอร์ตรงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้า เบอร์ของเราสองคนจะอยู่ที่ต้นคลิปกับท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ของเริ่มเข้าแล้ว เข้าทุกวันแล้วนะตอนนี้ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้เลย เบอร์ตรงจะสะดวกและก็รวดเร็วนะคะ เราจะตอบไวเลย แล้วก็รายละเอียดชัดเจนสำหรับลูกค้าใหม่ๆอะไรเงี้ย ของเข้าปกติ เข้าทุกวัน โควิดของจะเข้าน้อย เข้าเยอะ แล้วแต่แต่โควิดจะซาซานิดนึง แต่ว่าตอนนี้เริ่มเข้าแล้ว เข้าทุกวันเลยนะคะ ทยอยเข้าทุกวันแล้ว จิกกันหมด วนมา รองเท้ามือสองร้านพี่ชัดพี่น้ำนะคะ อ่ะ ยี่ห้อหลักๆยี่ห้อหลากหลาย ฟิลล่า เอซิก ไนกี้ นิวบาลานซ์ อาดิดาส เยอะแยะมากมาย อ่ะให้ก้าวเดินฉายเลยลูก น้องโจลูกฉายฉายไปเรื่อยอ่าดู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 รูปแบบนะ ดูรูปแบบรองเท้านะคะ สวยๆสภาพดีๆของเราเป็นงานคัด ทั้งร้านเลยนะ แบบสวมก็มีนะเป็น Blue Mountain อะไรเงี้ย อ่า Converse ก็มี อ่ะรองเท้าบาส รองเท้าบาสก็มี ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พี่น้ำก็มาเปิดร้านมารีวิว เพราะว่าวันนี้ของเข้าไง โควิดก็จริงแต่ว่าตอนนี้ของเข้าปกติแล้วนะ ของจะทยอยเข้าทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรสอบถามเบอร์พี่ชัชพี่น้ำได้เลยนะ เบอร์ตรงจะสะดวกและรวดเร็วนะคะ โทรสอบถามได้เลย นัดวันกันได้เลยค่ะ จะวิดีโอคอลวันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขั้นต่ำก็ สี่สิบถึงห้าสิบ คู่ขึ้นไป ราคาส่งจะอยู่ที่คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนถ้าคนไหนลูกค้าคนไหนคัดได้เกินร้อยคู่ขึ้นไปอย่างเงี้ย ราคาส่งก็จะอยู่ที่คู่ละหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ก็อย่าลืม ไม่มีอะไรก็แค่รีวิวว่ารองเท้าเราเข้า แล้วก็ส่งคู่เท่าไหร่รูปแบบแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้าแล้วนะ ของเริ่มเข้าแล้ว เข้าทุกวันนะคะ ทยอยเข้าทุกวันแล้ว ลูกค้าสนใจก็โทรเบอร์พี่ชัชกับพี่น้ำได้เลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้า พี่น้ำจะมีอะไรมีรูปแบบไหนบ้างของเข้าวันไหนอะไรยังไงก็โทรโทรสอบถามไม่ต้องกลัว ตอนนี้ของเข้าทุกวันแล้ว คนตลาดก็เริ่มเปิดแล้วไง ตลาดเริ่มเปิดของก็เข้าทุกวัน ใครสนใจใครจะหาของไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตลาดเปิดแล้ว ก็โทรมาถามได้เลย ของเราเข้าทุกวันไม่ต้องกลัว สนใจโทรสอบถามเบอร์ตรงจะสะดวกและรวดเร็วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่รีวิวรองเท้า แล้วก็มาเปิดร้าน สวัสดีค่ะ